โอ้ดูความสวยงามเขาครับ พี่น้องครับ นี่ครับ อะไรจะงามขนาดนี้ ครับพี่น้องวันนี้ลุงเขียวเที่ยวทุ่งนะครับพาพี่น้องมาดูแปลงนาข้าวของลุงนันนะครับ อยู่ที่สุพรรณบุรีนะครับนี่ครับอย่างสวยงามครับดูครับ นี่กำลังออกรวงครับออกรวง นี่ครับ โอ้โห นี่เขาเรียกว่า ข้าวพันห้าสี่ห้าหนึ่งนะครับห้าสี่ห้าหนึ่ง นี่ครับ โอ้โหดูความสวยงามเขาครับ พี่น้องครับ นี่ครับ อะไรจะงามขนาดนี้ เห็นไหมครับ สวยงามจริงๆครับกำลังออกครับ กำลังออกรวง โอ้โหดูครับ นี่ครับให้เห็นรวงครับงามมากครับ รวงใหญ่รวงยาวครับ โอ้โห นี่ครับห้าสี่ห้าหนึ่ง กำลังออกรวงครับ สวยงามจริงๆนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ มาดูนี่ นี่ครับเห็นชัดเจน สวยงามจริงๆครับตรงนั้น โอ้ งามจริงๆครับพี่น้อง นี่ครับห้าสี่ห้าหนึ่ง นาข้าวลุงนันที่สุพรรณบุรี นี่ครับ โอ้โห ถ่ายตรงไหนนะครับก็ ก็งามพี่น้อง รวงออกมาโอ้โหห้อยระยะเลยเดี๋ยวทอก้มเนี้ยมันจะงามกว่านี้อีกนะครับอันนี้คือเพิ่งจะพ่งออกมา โอเคครับพี่น้องครับ ลุงเขียวเที่ยวทุ่งรายงานจากสุพรรณบุรีครับ